มีคอมเมนต์กันก่อน
ด้านสองรุ่นพี่ AF Tol และนุกนิกงานนี้นอกจากจะช่วย brief ชี้แนะเทคนิคแก่น้องๆแล้วก็ยังขอร่วมแจมน้ำเสียงต่อหน้าคณะกรรมการค่ะ
But some people want diamond ring, some just want everything. Everything means nothing if I ain't got you. Stay. อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก รักล้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย
อ่ะก็วันนี้สนุกสนานมากครับเพราะว่ามาเห็นน้องๆแบบว่ารุ่นใหม่ไฟแรงนะมีความตั้งใจแล้วพวก่เราก็ได้มีโอกาสที่จะแบบสอนเทคนิคแล้วก็พูดคุยกันพบปะกันวันนี้สนุกสนานกันมากเลยนะครับ
อืม ใช ใช่ค่ะ เพราะว่ามีน้องที่มีความสามารถหลาย ๆ คนเลยที่มาสมัครกันวันนี้นะคะ ที่ภาคเหนือบรรยากาศก็คึกคักและคึกคืนกันมาก
ใช่ วันนี้พี่นุกนิกเขาเรียกว่าขึ้นไป entertain น้องๆเขามาแล้วใช่ไหมบนเวที
ถูกค่ะ โดนครูรัก
โดนครูแกล้งไหมครับ
โดนครูแกล้งค่ะ
แกล้งทำไมครับ
อ๋อ ก็คือให้ร้องเพลงแรกเขาก็ตบ เปลี่ยนเพลง เอาเพลงนี้ เอาเพลงนี้เอาเพลงนี้ใช่ค่ะ
อ่ะเพลงช้า
ก็จะโดนอย่างนี้ แล้วสุดท้ายก็จบด้วยขอบคุณค่ะ เชิญค่ะ
อ่า
นั่นแหละ
เป็นเหมือนน้องๆเลยที่หลายๆคน่อย่างนี้ต้องเจอเหมือนกันนะครับเป็นประสบการณ์ตรงที่ต้องโดนกับตัวเองแน่นอนวันนี้
ใช อ่า ค่ะ ต้องเฟ้นไว้นิดนึง
เขาเรียกว่าต้องหัวไวต้องหัวไว
ใช่
ก็คือเอาง่ายๆคือเราสบายๆครับ relax เป็นธรรมชาติแต่ไม่ต้องสบายเกินไปนะครับแต่มันด้วยความสบายมันต้องมีความตั้งใจอยู่ในนั้นด้วยแต่ว่าอย่าตั้งใจมากเกินไปเพราะว่ามันจะเกร็งทำให้เราทำอะไรได้ไม่ดี
ใจฉันที่สุดว่า
สองรุ่นพี่ให้คำแนะนำสักขนาดนี้นะคะใครที่ยังหวั่นๆไม่กล้าออกมาล่าฝันของตัวเองแล้วก็เปลี่ยนความคิดแล้วก็รีบมาสมัครนะคะ เพราะว่ายังมีเวลาให้คุณได้มาแสดงความสามารถกันถึง 5 โมงเย็นที่โรงแรมโลตัสปางสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ